นครภูเก็ต เมืองที่ถึงพร้อมด้วยความเจริญทางด้านวัตถุ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน เมืองที่รู้จักกันดีว่า เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว เป็นเมืองที่มีความเจริญ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ในขณะเดียวกัน เมืองนี้ยังมีประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือ ที่คุณจะได้ยินเสียงพูดร้องขอจากคนทุกกลุ่มวัย เด็ก ผู้สูงอายุ และผู้พิการ พวกเขาเหล่านั้นยังคงต้องการอาหาร เครื่องนุ่งห่ม อุปกรณ์ช่วยเหลือทางการแพทย์ รวมไปถึงกำลังใจ ที่จะคอยหล่อเลี้ยงพวกเขา ให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ในปัจจุบัน
คุณยายก็ป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกหมอว่าระยะที่สี่หมอให้บำบัดคีโม การดูแลก็เนี่ยผมก็ทำกับข้าวไม่เค็มไม่มันไม่เผ็ดดูข้าวว่าเป็นก็ท้อเหมือนกันครับเพราะว่ารู้รู้เลยมาเป็นพอเป็นปั๊บก็ต้องทำใจอะไรนะบอกว่ามันต้องดูแลกันไปทีนี้ก็เนี่ยตอนหมอกันนัดไปทุกเดือนทุกเดือนมาดูอาการดูอาการกินยาเนี่ยแก้ปวดเมื่อกี้มันพอกินแก้ปวดก็กินทีนี้ทางกองการแพทย์ก็เข้ามาเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็ให้ของแล้วก็ให้แนะนำว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องวิธีการรักษาการกินการอยู่ทำยังไงให้มันเจ็บน้อยลงทำยังไงให้อยู่ได้แล้วก็เอาเครื่องมืออะไรก็เข้ามามาเยี่ยมก็ให้กำลังใจอย่างเงี้ยไปทุกทุกทุกเดือนก็เข้ามาพอมารู้สึกว่าดีนะครับเมื่อยังคนนอกก็มาช่วยมาดูแลมาให้ความกำลังใจไม่คือไม่ทิ้งอ่ะพวกไม่ทิ้งผู้ป่วยคนไข้ก็ดีใจขึ้นก็ก็มาดูแลก็คุยกันให้กำลังใจอย่างงู้อย่างนี้ ดีมากครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เราได้เข้าไปให้การดูแล และยังมีอีกหลายครอบครัวที่รอคอยความช่วยเหลือจากเรา ศูนย์นครภูเก็ตปันน้ำใจสร้างสุข เป็นเพียงผู้ประสานและเป็นสื่อกลาง ที่คอยเชื่อมต่อของคนในชุมชน เขาเหล่านี้เป็นประชาชน เป็นอาสาสมัครที่มีใจรัก พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ที่ไม่เพียงให้ความช่วยเหลือทางด้านสิ่งของและเครื่องมือทางการแพทย์เท่านั้น แต่เรายังตระหนักถึงความสำคัญของการส่งต่อกำลังใจ เพราะเราเชื่อมั่นว่า กำลังใจเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ เป็นเสมือนน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงสำหรับผู้ป่วย ผู้พิการ และผู้ที่จะหมดลมหายใจ ให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ศูนย์นครภูเก็ตปันน้ำใจสร้างสุข มีทีมงานและอาสาสมัคร นำสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาประมูลเพื่อระดมทุน นำรายได้ไปจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยติดบ้าน ติดเตียง รวมถึงผู้พิการ ในส่วนของเทศบาลนครภูเก็ต เราทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เป็นอาสาสมัคร นอกจากการประดิษฐ์นวัตกรรมสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยแล้ว กลุ่มอาสาสมัครเหล่านี้ยังได้ลงพื้นที่ทำกิจกรรม โดยการเข้าไปดูแลสุขภาพของผู้ป่วย ทั้งกายภาพบำบัดถึงที่บ้าน เพราะเราตระหนักว่า ผู้ดูแลผู้ป่วยก็เป็นผู้ที่ต้องการกำลังใจเช่นกัน โดยการเชื่อมต่อและประสานของศูนย์ปันน้ำใจ ผู้ที่มาขอรับอุปกรณ์ทางการแพทย์และเครื่องใช้ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ศูนย์นครภูเก็ตปันน้ำใจสร้างสุข เปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมเป็นอาสาสมัคร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษา กลุ่มผู้สูงอายุ นักธุรกิจ แม่บ้าน หรือแม้แต่พระภิกษุสงฆ์ที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ร่วมกันระดมความคิดสร้างสรรค์ ประดิษฐ์นวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นหมอนช้างน้อยบริหารกล้ามเนื้อ ลูกบอลจากถุงเท้า และเมล็ดถั่วสำหรับนวดมือ รวมถึงร่วมกันซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ชำรุด เพื่อส่งไปยังผู้ป่วยที่ต้องการต่อไป ศูนย์นครภูเก็ตปันน้ำใจสร้างสุข มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสให้ดีขึ้น มุ่งแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อร่วมกันพัฒนาสังคมให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ก่อเกิดผลสัมฤทธิ์ของการพัฒนาตลอดระยะ สาม ปี
หลายๆครอบครัวนะคะที่ได้รับความช่วยเหลือตามที่ต้องการค่ะ แต่ก็ยังมีหลายๆครอบครัวเช่นกันที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา ก็ขอเชิญชวนนะคะมาร่วมกันในการเติมเต็มนะคะกับศูนย์ปันน้ำใจสร้างสุขด้วยกันนะคะ